เอาล่ะมาต่อกันที่ EP 7 วันนี้กูก็เตรียมของเตรียมอาหารไปให้น้องเหมือนเดิมจ้าวันนี้กูก็ไปตามหาน้องตั้งแต่เช้าเลยแดดร้อนชิบหาย เดินตามหาทั่วคอนโดเลยพวกมึงกูหาน้องไม่เจอ แล้วกูก็เพิ่งรู้ว่ากูโดนตกเต็มตัวแล้วเพราะว่ากูหาน้องไม่เจอ2 วันแล้วกูเป็นห่วงมันมาก คิดถึงแต่มันพวกมึงกูอยากลงไปหาน้องทุกวันเลย สรุปไม่เจอกูก็เลยเดินวนกลับไปเทข้าวเทอาหารไว้ให้มันเผื่อมันมากิน แล้วกูก็ขึ้นห้องมา พอตกกลางคืนพวกมึงกูชะเง้อหาน้องกูเจอน้องมึงเห็นไหมตัวขาวๆเล็กๆกูก็รีบหยิบข้าวหยิบของลงไปเลยจ้ะพอไปถึงกูก็เจอน้องนี่น้องวิ่งมาหากูแล้วน้องก็ร้องเงี้ยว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 วิ่งตามกูมามันหิวข้าวมากรอบนี้มันหิวข้าวมากกูก็เลยเทอาหารเปียกให้มันกินมันก็รีบกินใหญ่เลยมึง แล้วทีเด็ดอยู่ตรงนี้จ้าวันนี้กูพกไอ้ตัวนี้มามันคือกัญชาแมวหรืออะไรไม่รู้ที่กินแล้วแมวมันจะแบบเคลิ้มอ่ะดูมันอยากกินมากมึงดูดิมันสงสัยมันจะได้กินกูก็เทเทเทให้มัน แล้วมันก็กินเว้ยพวกมึงตอนแรกกูนึกว่ามันจะไม่กินพอมันกินเสร็จนี่มันเป็นอย่างนี้เลยมึง มันอ้อนถ้วยข้าวนี่ยังไงเป็นยังไง แต่บางทีกูก็คิดว่ามันอ้อนแรงไปกูว่าถ้วยข้าวมันจะต้องคว่ำแน่ๆสุดท้ายมันคว่ำจริงๆพวกมึงคว่ำหมดเลยอีเหี้ยคว่ำเสร็จมันก็นอนอ้อนนอนกลิ้งต่อเลยจ้ะมันคงคิดในใจมึงก็เก็บสิอีเวรเก็บใส่ถ้วยให้กูไปกินต่อแล้วมันก็มาอ้อนกูให้กูเกากูก็เกาให้มันสักพักหนึ่งแล้วกูบังเอิญไปเห็นตอนมันนั่งพวกมึง เห็นเท้ามันไหมมันเป็นแผลเป็นแผลแบบนี้มึงดูดิมันไปโดนอะไรมาไม่รู้นะสงสารที่นางหายไป2 วันน่าจะไปหลบอยู่ไหนไม่รู้ เพราะว่ากูหาที่ตึกกูไม่เจอเลยดูดินะเอ็นดูโอ้ยไข่ขาวของแม่มันเดินขากระเพกสงสารน้องมากแต่กูต้องรีบขึ้นห้องเพราะว่าไม่งั้นกูอยู่ต่อแล้วกูจะต้องร้องไห้แน่ๆกูทำไงกับมันดี